สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของสำหรับ สุนัขตัวนี้ก็เป็นพันธุ์พุดเดิ้ลอายุอยู่ในช่วงประมาณ 10 ปี สำหรับวันนี้ก็มาด้วยปัญหาของการมีก้อน ขึ้นตามบริเวณตัวคอท้องก้น สำหรับสุนัขตัวนี้ก็เป็นเพศเมีย วันนี้มาทำการตรวจ รักษาก้อนเนื้อว่าจะทำยังไงให้ก้อนเนื้อหายไป ซึ่งวิธีการที่จะ รักษาตัวก้อนเนื้อที่มีไซส์ประมาณนี้ ก็จะมีด้วยกันหลายวิธี แต่ว่าวิธีที่ อันยองและเจ้าของตกลงกันก็จะเป็นวิธีการ ผ่าตัดเพื่อจะทำการรักษาเริ่มรักษาเริ่มวินิจฉัยว่า ก้อนเนื้อของ สุนัขตัวนี้เป็นอะไร ซึ่งคุณหมอก็ได้ทำการผ่าตัดออกไป สำหรับผลของการ ส่งก้อนเนื้อส่งชิ้นเนื้อ เดี๋ยวให้คุณหมออธิบายว่า ก้อนเนื้อหรือว่า ลักษณะแผลแบบนี้ต้องดูแลแผลอย่างไร แล้วก็ก้อนเนื้อเมื่อตัดออกไปแล้ว โอกาส ที่จะกลับมาเป็นใหม่ แล้วก็การดูแลหลังจากนี้มีแผนอย่างไรบ้าง เชิญคุณหมอปาล์มได้เลยค่ะ
ก็สำหรับก้อนเนื้องอกตามผิวหนังนะคะ ความรุนแรงก็จะขึ้นอยู่กับระยะเวลาการโตค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นก้อนเนื้อที่โตภายในไม่กี่สัปดาห์ หรือภายในไม่กี่เดือนขนาดใหญ่ เป็นทวีคูณนะคะ ก็แสดงว่ามีโอกาสเป็นชิ้นเนื้อที่ค่อนข้าง เนื้อร้ายโอกาสสูงกว่าเนื้อที่เป็นปกติค่ะ ในเรื่องของการดูแลแผลหลังผ่าตัดนะคะ ก็จะเป็นการใส่ยาฆ่าเชื้อนะคะ ปิดแผลให้สะอาด แล้วก็การป้อนยาฆ่าเชื้อ ยาลดอักเสบ จนกว่าจะตัดไหมในช่วง 2 สัปดาห์ค่ะ ก็การดูแลแผลก็แผลที่ดีหลังผ่าตัดก็คือแห้งไม่บวม ไม่ช้ำ ไม่มีน้ำอักเสบออกมานะคะ แล้วก็ น้องหมาก็สามารถฟื้นตัวทานข้าวทานอาหารได้ปกตินะคะ การพิจารณาเรื่องของการกลับมาของก้อนเนื้อว่ามีโอกาสกลับมามากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ การส่งชิ้นเนื้อตรวจว่าเป็น ก้อนเนื้อชนิดรุนแรงหรือว่าเนื้องอกธรรมดาค่ะ ซึ่ง บางเคสก็ได้รับการส่งตรวจก้อนเนื้อบางเคสก็ อยากแค่ตัดออกไปเฉยๆนะคะ เพราะว่าถึงจะรู้ไปบางทีเจ้าของเขาก็เห็นว่าสุนัขเขาอายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้อยากรู้อะไรเพิ่ม ขอแค่ ผิวหนังไม่มีเนื้องอกดูแลง่ายเท่านั้นไม่มีแผลแตกให้กวนใจก็เป็นอันว่าสบายใจแล้วค่ะการรู้บางทีก็ไม่ได้ทำให้สบายใจขึ้นนะคะอาจจะทำให้กังวลมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นอย่างเช่นตัวอย่างเคสนี้เราก็ทำหน้าที่เรื่องของการให้บริการ ผ่าตัดก้อนเนื้องอกที่มีขนาดใหญ่รบกวนการใช้ชีวิตเพราะว่าเนื้องอกมีแผลแตกอยู่เรื่อยๆนะคะมีแมลงมาตอมทำให้เจ้าของดูแลทำแผลลำบากก็ผ่าตัดให้นะคะโชคดีที่น้องเป็นพุดเดิ้ลอายุ 18 ปีที่แข็งแรงได้รับการตรวจสุขภาพตรวจเลือดก่อนการผ่าตัดแล้วนะคะว่าสามารถผ่าตัดได้แต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยง โดยที่เจ้าของสามารถยอมรับความเสี่ยงต่างๆได้นะคะเราก็ผ่าตัดกันตัดออกไปทั้งหมด 5 จุดนะคะก็ฟื้นตัวค่อนข้างดีแข็งแรงเลยตามภาพนะคะก็เช็คแผลกันในวันต่อๆมา
ก็สำหรับ เนื้องอก สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ แผลของเขาพอโตขึ้นในระดับหนึ่ง ก็จะเป็นแผลบริเวณตัวก้อนเนื้อ ทำให้การดูแลแผลยากเจ้าของก็เลย มาหาวิธีในการรักษา สำหรับตัวนี้ ก็เป็นการผ่าตัดแล้วก็ ดูแลแผล และสังเกตอาการหลังจากที่ผ่าตัดเอาเนื้องอกออกไปว่า มีก้อนขึ้นมาบริเวณเดิมไหมหรือว่าขึ้นบริเวณ ตัวของน้องสุนัขบริเวณไหนหรือไม่ จากการที่ติดตามหลังจากผ่าตัดไปประมาณ3 เดือนณตอนนี้ก็ ยังไม่มีอาการที่จะกลับขึ้นมาเป็นซ้ำ ก็อนุมานได้ว่า ก้อนเนื้อนี้ก็อาจจะเป็นชนิดที่แค่งอกออกมาตามอายุที่มากขึ้น อาจจะไม่ได้ส่งผล ต่อ ร่างกายบริเวณที่เป็นจุดสำคัญก็เลยทำให้ สุนัขยังใช้ชีวิตได้ตามปกติ ซึ่งสำหรับพุดเดิ้ลก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มีอายุค่อนข้าง ที่ยืนแล้วก็มีอายุ ตามค่าเฉลี่ยในสุนัขที่เป็น ไซส์เดียวกันก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่อดทนและก็แข็งแรง สำหรับตัวนี้ เป็นเพศเมียก็ยังไม่ได้ทำหมัน บางทีก็อาจจะมีเรื่องของการกระตุ้นของฮอร์โมนต่างๆจากเรื่องของการยังไม่ทำหมันก็ได้เพราะว่าจุดหนึ่งที่คุณหมอตัดออกไปก็เป็นบริเวณใกล้ๆนมแต่ยังไม่ใช่ มะเร็งเต้านมซะทีเดียวถ้าหากเป็นมะเร็งเต้านมก็จะ เป็นรุนแรงกว่านี้ แล้วแผลก็อาจจะต้องผ่าแบบทั้งบริเวณของนมที่เรียงกัน ก็คือทั้งเต้าออกไปยาวๆ แต่ตรงนี้ก็ผ่าเฉพาะจุด บริเวณที่ใกล้ๆก้อนเนื้องอกก็ห่างออกไปประมาณ 3-5 เซนเพื่อ ให้ ก้อนเนื้อที่สามารถที่จะนำออกมาได้ แล้วก็เย็บแผลให้ติดแผลไม่แตกได้ สำหรับตัวนี้ ก็เป็นสุนัขค่อนข้างที่จะมีเรื่องของความแข็งแรง เวลาที่ จับ เวลาที่คุณหมอตัดไหมจำเป็นต้องช่วยกันหลายๆคน ก็ถือเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งที่เป็นสุนัขที่แก่แต่ว่า เดินได้แล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติกินได้ไม่ได้เป็นภาระของเจ้าของมากนอกจากเรื่องของก้อนเนื้อ สำหรับ สัตว์ที่เป็นก้อนเนื้อบางทีถ้าจะรักษาการ ตามโปรโตคอลจริงๆก็ต้องมีการตรวจเช็คก้อนเนื้อหรือว่าส่งตรวจว่าก้อนเนื้อตัวนี้เป็นอะไรแล้วก็ทำการ รักษาด้วยยาต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว เคมีบำบัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทราบชนิดของก้อนเนื้อ ก็สามารถส่งไปหาคุณหมอมะเร็งทำเคมีบำบัดเพื่อชะลอการกลับมาของก้อนเหล่านี้ได้ แต่ว่าเนื่องจากเคสนี้เราไม่ทราบนะคะว่าเป็นชนิดไหนและเจ้าของก็ไม่ได้อยากทำอะไรให้ร่างกายสุนัขบอบช้ำเพิ่มเติมอีกหลังจากผ่าตัดไปแล้วก็เป็นอันจบนะคะสำหรับเคสอื่นๆ ถ้าเกิดใครอยากจะช่วย ชะลอ เซลล์มะเร็งที่ยังหลงเหลือในร่างกายการทำเคมีบำบัดก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ก็อันนั้นก็จะเป็นคอร์ส การให้ยาต่างๆตามโปรโตคอลในเนื้องอกแต่ละชนิดซึ่งแตกต่างกันไปค่ะ
สำหรับตัวนี้ก็โชคดีที่หลังจากติดตามอาการไปหลังจากที่ตัดไหมไปเป็นระยะเวลาหลังจากนั้น 2-3 เดือนก็ไม่ได้มี ก้อนเนื้อขึ้นมาอีกก็ถือว่าเป็นความโชคดีทั้งเจ้าของแล้วก็ทั้งสุนัข ก็เราก็หวังว่าในการผ่าตัดครั้งนี้จะเป็นการช่วยตัดปัญหาที่เป็นต้นตอของ การเกิดเนื้องอกที่ทำให้เจ้าของ ดูแล้วไม่ได้ประทับใจกับสภาพของน้องสุนัขก่อนที่จะทำการผ่าตัด ทำให้ได้ทำการรักษาแต่ว่าการรักษาครั้งนี้เจ้าของก็เลือก ตัดก้อนเนื้อออกและรักษาแผลให้หายไม่ได้ทำการวินิจฉัยซึ่งเป็นโปรโตคอลของก้อนเนื้อการรักษาแบบต่อเนื่องหรือว่าการให้ยาเพื่อเป็นการควบคุมเซลล์ที่จะขึ้นมาใหม่ แต่เราก็คิดว่าตัวนี้ถ้าหากไม่ขึ้นภายใน 2-3 เดือนก็คิดว่าจะยืดระยะเวลาของเขาให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีไปจนกว่า จะถึงวาระที่อาจจะขึ้นมาใหม่ก็ค่อยแก้ปัญหากันต่อไปสำหรับถ้าใครมีเจอปัญหาก้อนเนื้อก็รีบตรวจรีบวินิจฉัยแล้วก็หาทางรักษาที่ถูกต้องก็จะเป็นการรักษา ก้อนเนื้อที่ถูกต้องแล้วก็สามารถรักษาหายได้สำหรับสัตว์เลี้ยงของท่านสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณคลินิกอันยองขอบคุณคุณหมอปาล์มและขอบคุณเจ้าของที่ไว้วางใจให้เราดูแลสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปด้วยการตัดไหม อย่างสวยงามแผลติดดีนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ